นั่นแหละเอายังไปวัดไปเห็นต้นสาระเนี่ยลูก ดอกก็หอม ต้นก็งามใช่ไหมลูก แล้วก็ดูเดี๋ยวเขาก็ให้พิจารณานะอ้าวเมื่อเข้าไปเห็นต้นสาระก็พิจารณาว่าตอนมันออกดอกใหม่ๆมันก็ยังตูมใช่ไหมลูก มันก็ยังดูอืมตูมน่าจับหน้า แต่ยังไม่มีกลิ่น พอต่อมามันก็เริ่มแย้มใช่ไหมลูก เริ่มแย้ม เริ่มมีกลิ่น ก็กลิ่นหอม ต้นสาระมันหอมนี่ลูก ดอกมันหอมมาก อืมก็หอม ไปหลงอีกหลงหอม หลงกลิ่นหอมมันแหละ
อืม
แล้วสุดท้ายนะแม่ลูก ขั้นสุดท้ายมันบาน มันบานเต็มที่อ่ะ มันไม่ได้ขึ้นฟ้าลงก้มลงดิน ก้านมันก้มลงดิน เพราะอะไรลูกพอแก่แล้ว ร่างกายเราก็ถมทับแผ่นดิน มันดอกสาระมันบานถึงที่สุด มันกลับ กลับหัวลงดินเห็นไหมลูก ร่วงไง เดี๋ยวเขาก็ร่วงลงดินถมทับแผ่นดินนะ โคนนั่นก็มีแต่ดอกร่วงทั้งนั้นเลย ถมทับแผ่นดิน ก็เหมือนเราแหละลูกเกิดมาก็ยังเล็กโตไปโตไป พอสาวก็โอ้ยหอมไปหมด คนนู้นก็ชอบคนนี้ก็ชอบ ใช่ไหมลูกพอแก่แล้วต้องเดินมองดินแล้ว ไม่มีใครชอบ สุดท้ายถมทับแผ่นดินร่างกาย ตายไง ก็ถมทับแผ่นดิน เนี่ยต้นสาระ ไปวัดก็ต้องพิจารณาอย่างนี้ ไม่ใช่ไปหลงดอกหอม โอ้ยหอมจังเลยสาระ ไปชื่นชมกลิ่น แต่ไม่รู้ ไม่รู้ความหมาย ว่าถึงที่สุดแล้วความหมายคืออะไร นะ ทำไมลูก ให้พิจารณา ถ้าไปเห็นดอกสาระ เหมือน เหมือนไปวัด เขาก็ให้ไปพิจารณา ไปวัดเนี่ยลูกก็ไปวัดจิตวัดใจ ไปวัดเนี่ยนะลูกไปวัดจิตวัดใจเราอะ ในวัดเราเห็นพระ เห็นชี เห็นญาติโยม
อืม
เราก็ต้องพิจารณาก่อนลูก เออ คนนี้เขาเป็นยังไง คนนี้เขาเป็นอย่างนี้ คนนี้เขาเป็นอย่างนั้น ใช่ไหมลูก แล้วดูใจเราที่เราจะชอบสิ่งไหนอะ ชอบคนสรรเสริญเยินยอ หรือว่าชอบคนติฉินนินทา หรือชอบพระที่พูดวาจาไพเราะ โอ้ย พูดดีพระ หรือว่าแม่ชีพูดดีไพเราะ เราชอบ พอไปเจอแม่ชีที่พูดไม่ดี พูดไม่เพราะเราก็ไม่ชอบ ใช่ไหมลูก ไปเจอพระเอาโห พระองค์นี้พูดดี พระองค์นี้พูดไม่ ไม่ไพเราะเลย เราก็ไม่ชอบ นะลูก พอเราเข้าไปเราก็ดูถามใจเราสิลูก เราก็วัดจิตวัดใจเราเนี่ย เราหลงทางไหน ทางดีหรือว่าทางไม่ดี ทำไมลูก เราก็พิจารณา เมื่อเดินออกมาจากวัดแล้วนะลูก ปล่อยวางไว้ในวัดนั่นแหละ มันเรื่องของวัด เรื่องของพระ เรื่องของชี
อืม
เราเอาแต่สิ่งดีไปปฏิบัติตาม นั่นแหละเขาเรียกว่าไปวัด ไปวัดจิตวัดใจ นั่นลูกทำบุญเราก็ได้กุศลใช่ไหมลูกไปทำบุญในวัดเราก็ได้ของเรา แต่พอไปติพระก็โอ้โหพระองค์นี้ถามว่าบุญได้ไหมละหมด
ทำมาหมดกัน
เออหมดกันไปติพระอีกโอ้โหองค์นี้ทำไมพูดอย่างนี้เนี่ยทำไมนิสัยอย่างนี้เดินเอา จบเลย หมดกันตั้งใจไปทำบุญ ไม่ได้บุญเลยทั้งนั้นเลยลูกก็ถึงบอกว่าไปวัดจิตวัดใจนะลูกเห็นอะไรก็สักแต่ว่า ทำบุญก็ศรัทธาแต่แต่ตอนทำขณะทำก็ศรัทธาอีกหลังทำก็ศรัทธา เหมือนเราจะตั้งใจทำบุญกับพระองค์เนี้ยเราก็ตั้งใจไปแล้วใช่ไหมลูกในขณะทำนั่นก็ตั้งใจทำอยู่ เมื่อออกมาเมื่อทำไปแล้ว เราก็ยังศรัทธาเต็มร้อย นั่นน่ะถึงจะได้ลูก เพราะไม่ใช่ท่านจะเป็นยังไงก็เรื่องของท่าน จริตท่านจะเป็นไงก็ไม่เกี่ยวกับเราเพราะเราศรัทธาแล้วเราทำแล้วเราได้บุญของเราไปแล้ว ท่านจะเป็นยังไงก็เรื่องของท่านเลย นะ นี่ต้นสาระ